คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราวันนี้ส่งกำลังใจให้กับอาแหลมมอริสันเป็นการด่วนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่อาแหลมเนี่ยถูกส่งตัวเข้า ICU
ค่ะ
เนื่องจากว่าร่างกายซีกซ้ายไม่มีแรงและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
ตกใจเลยนะ
ค่ะ
ใช่หลายคนตกใจนะคะ
ค่ะ
อาแหลมมอริสันเจ้าของฉายากีตาร์คิงเมืองไทยในวัย 79 ปี แล้วก็ยังเป็นคุณพ่อของนางเอกสาวแนทณัชชา
อืม
ถูกส่งตัวเข้า ICU หลังจากที่ร่างกายซีกซ้ายมีอาการชาอ่อนแรงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ค่ะ
โดยคุณหมอได้ทำการ TC สแกนสมองแล้ว พบว่ามีอาการป่วยเส้นเลือดในสมองตีบทำให้สมองสั่งงานร่างกายข้างซ้ายไม่ปกติค่ะ อัปเดตล่าสุดนะคะ ทางเราสอบถามผ่านทางภรรยาของคุณอาเมื่อช่วงสายที่ผ่านมา ภรรยาของคุณอาแจ้งว่าวันนี้คุณหมอจะตรวจ TC สแกนสมองเพื่อเช็คอาการเส้นเลือดในสมองตีบที่ตรวจพบวันแรกอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผลตรวจน่าจะออกในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะ ตอนนี้อาการโดยรวมก็ยังคงอ่อนเพลีย ทานอาหารได้น้อย
ค่ะ
ยังมีอาการเบลอๆอยู่บ้าง พูดคุยตอบโต้ได้ตามปกติค่ะ แต่ร่างกายฝั่งซ้ายยังขยับไม่ได้
เออ
และยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU
ค่ะ
ซึ่งต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ขณะที่ทางด้านพี่เสกโลโซเองก็ได้โพสต์ภาพที่เคยถ่ายไว้กับอาแหลม เพื่อร่วมส่งกำลังใจให้กับอาการป่วยของอาแหลมให้ดีขึ้นด้วย
ค่ะ
ยังไงบันเทิงไทยรัฐของเราเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับอาแหลมนะคะ ให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยน่ะค่ะกำลังใจสำคัญจริงๆนะคะ
จริงค่ะพี่แจ๊ค